สวัสดีครับผมปอนนราวิทย์นะครับผม
สวัสดีครับผม phuwin นะครับ
ค่ะปีใหม่นี้ถ้าสมมติว่าให้เลือกเมนูอาหารหรือเครื่องดื่มก็ได้สำหรับฉลองปีใหม่ด้วยกันอยากจะเลือกเป็นเมนูอะไรเพราะอะไรคะ
ถ้าเป็นผมนะครับผมก็ขอเป็นเมนูง่ายๆเลยครับผมหมูสไลด์ครับ
ครับ
<laughs> หมูสไลด์
ของผมก็น่าจะเป็นเมนูง่ายๆเหมือนกันไปกินหมูกระทะด้วยกันครับผม
คือที่ผมเลือกหมูสไลด์เนี่ยเป็นเพราะว่าน้องอย่างที่บอกน้องเขาทำอร่อยแล้วคือผมอะยังไม่ได้มีโอกาสได้กินเลยสักทีใช่เพราะว่า
อ่า
เออแบบต่างคนก็เออแบบติดงานเนาะก็ยังแบบว่าไม่ค่อยได้ว่างใช่ครับ
ใช่ ใช่ ส่วนผมก็มีความรู้สึกว่าเหมือนพี่เขาอยากกิน <laughs> เห็นเรียกร้องในทวิตเตอร์บ่อยก็อ่ะไปกินด้วยกันแล้ว
<laughs> เฮ้ยไม่มามา กินด้วยกันนั่นแหละกินด้วยกันใช่
ครับไปกินด้วยกันอืม
แล้วถ้าสมมติให้เลือกให้แฟนคลับล่ะคะอยากจะอยากชวนแฟนคลับมากินเมนูอะไรในเทศกาลปีใหม่นี้
กินกับแฟนคลับเหรอครับกินอะไรดี phuwin ช่วยช่วยพี่คิดหน่อย
ผมก็ว่าหมูกระทะเหมือนเดิมอะครับเพราะว่ามันเป็นอาหารที่ไม่ว่าจะกิน กันสองคนหรือว่าจะกินกันเป็นกลุ่มก็มีความสุขแล้วก็อร่อยครับผมก็อยากจะแบ่งปันความสุขให้ทุกคนครับ
ครับผม ครับ
กันเลยเหมือนกันเลยเนาะ
<laughs>
ไม่ถ้าเป็นผมนะครับผมแบบ ผมอยากพา แฟนคลับทุกคนครับผมปิดเรือแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วไปกินข้าวด้วยกันครับ
โอ้โห
เออเพราะว่าไหนๆก็เทศกาลปีใหม่ทั้งทีเนาะเราก็เออแบบอยากเจอแฟนคลับไงก็เออเป็นพาทุกคนไปกินใช่เป็นงานโรแมนติกใช่ครับ
เป็นแนวแนวโรแมนติกเออเขารักเราเราก็เลยต้องให้เขากลับบ้างเออ
อ่าให้เขากลับใช่ครับ
อ่าให้อวยพรปีใหม่ให้กันและกันนิดนึงค่ะ
ผมก็ รู้จักกันมาปีกว่าๆแล้วเนาะก็
อืม
ขอบคุณนะครับผมที่เป็น partner ตลอดก็คือถ้าเกิดแบบไม่มีน้องเขาผมก็ไม่มีวันนี้ครับ อืม
ก็สวัสดีปีใหม่นะครับพี่ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีอีกปีหนึ่งสำหรับพวกเราแล้วก็อยู่ไปด้วยกันนานๆนะครับ
ครับ ครับ
สุดท้ายเราให้พรปีใหม่แฟนๆนิดนึงค่ะ
สุดท้ายแล้วขอให้สวัสดีปีใหม่แฟนคลับทุกคนที่ดูที่บ้านและทุกคนที่ดูอยู่นะครับผมอ่าพี่มีอะไรเพิ่มไหม
ครับ ครับผม ก็ขอให้ทุกคนนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมช่วงนี้ก็ไปไหนก็พกแมสใส่แมสนะครับผมเพราะว่าสถานการณ์ก็ยังไม่ค่อยดีแน่นอนนะครับผมก็เร็วๆนี้ก็อาจจะมีงานอีเวนต์อะไรอย่างนี้ก็มาร่วมสนุกกันนะครับผม
ครับดูแลกันตัวเองกันด้วยนะครับ